ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการพิสูจน์สูตรปริมาตรทรงกลมนะครับ ไอปริมาตรทรงกลมที่มันเป็นเหมือนลูกบอลน่ะอ่ะอย่างเงี้ยคิดง่ายๆ ทีนี้สูตรตอนมปลายสูตรปริมาตรทรงกลมที่เราเรียนตอนมปลายมันเป็นไงนะสี่ส่วนสามพาย r กำลังสามเอ๊ะไอสูตรนี้มาไงวะ เออ เราลองคิดเล่นๆไหมไอ สูตรเส้นรอบวง สูตรเส้นรอบวงเนี่ย ถ้าเกิดเรา integrate by dr เนี่ย คิดว่าจะได้อะไร อ่ะ ลองไปดูเลย integrate สอง pi r by dr นะ ก็จะได้ pi r กำลังสอง ซึ่ง pi r กำลังสองเนี่ย มันก็คือพื้นที่ใช่ปะ พื้นที่ทรงกลม อ้าว แล้วอย่างนี้แสดงว่าถ้าเกิดเรา integrate พื้นที่เนี่ย เราจะได้ปริมาตรไหม อ่ะเดี๋ยวผมไปทำให้ดู ถ้าเกิดเรา integrate พื้นที่ พื้นที่ทรงกลมเทียบกับ r ผมก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสาม pi r กำลังสาม ซึ่ง มันไม่เท่ากับ สูตรนี้ อ้าว ถามว่าทำไมเราถึง integrate พื้นที่ถึงไม่ได้ปริมาตรล่ะ ก็เพราะว่าเรา integrate บนพื้นที่สองมิติ แต่เราไม่ได้ทำการ integrate บนพื้นที่สามมิติ ครับ ซึ่งวันเนี้ย พี่จะมาสอนการ integrate แบบสองมิตินะครับ integrate แบบสามมิติสิใช่ มาเลย ซึ่งการ integrate เนี่ยจะเป็น integrate สามขั้นนะครับ integrate สามขั้นหน้าตาเป็นไงก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดแบบนี้นะ integrate สาม integrate สามขั้น แล้วทีนี้เนี่ย ตรงฟังก์ชันตรงเนี้ยพี่จะใช้เป็น Jacobian ของทรงกลม Jacobian จะมีสูตรแบบนี้ r ยกกำลังสอง sin เซตา แต่ทีนี้เราให้เป็นมุมฟรี มุมฟรีมันต่างจากมุมเซตาแบบนี้ ตรงที่ มุมเซตาเนี่ย เอ้ย มุมฟรีเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นในแนวแกน z นะ ส่วนมุมเซตาเนี่ยจะเป็นแกน x y นึกออกปะ เป็น x y สำหรับมุมซีตา อันนี้พูดให้เข้าใจง่ายๆก่อน มันเหมือนมองลูกบอลลูกหนึ่งอะ แล้วทีนี้ เราเราได้ Jacobian แล้วใช่ไหม ตรงนี้คือ Jacobian เขียนผิดเขียนผิด Jacobian ของทรงกลมนะครับ เทียบกับอะไรบ้าง มุมฟรีเนี่ยจะเป็นได้ตั้งแต่มุมศูนย์ถึงพาย นะครับ แล้วก็ อันต่อไปเลยก็คือ เราจะ integrate ตั้งแต่ศูนย์ถึงสองพาย ในมุมซีตา แล้วก็อันสุดท้ายคือรัศมีของวงกลมนะครับ ก็จะเป็น dr ไม่งงเนาะ อ่ะเดี๋ยวผม integrate โชว์เลย integrate r ยกกำลังสองไซน์ได้อะไร ก็ได้ r ยกกำลังสอง cos cos อะไรล่ะ cos ฟรี ตั้งแต่ศูนย์ถึงพาย เราก็จะได้อะไรนะ r ยกกำลังสอง cos พาย ลบ cos ศูนย์ ตรงนี้เท่ากับ r ยกกำลังสอง cos พายได้เท่าไหร่วะ ลบหนึ่ง ลบกับ cos ศูนย์เท่ากับหนึ่งโอเค ก็จะได้ ลบ สอง r ป่ะ ลบสอง r ยกกำลังสอง นะ ลบก่อน อ่ะทีนี้เราก็จะเหลือตรงนี้ ศูนย์ r ศูนย์ถึงสองพาย แล้วก็เป็น ลบสอง r ยกกำลังสอง เป็น มุมซีตาแล้วก็มุม dr อ่ะทีนี้เราจะมา integrate ตรงของช่วงซีตานะครับ ก็จะได้ศูนย์ถึง r integrate ไป d เซตาก็จะได้เซตาตรงนี้แล้วก็ ศูนย์ถึงสองพาย เท่ากับ ศูนย์ ถึง r แล้วก็ ลบสองพาย r ยกกำลังสอง ใช่ปะ สี่ดิ ตรงนี้ต้องเป็นสี่ อย่าลืมนะว่า Jacobian เนี่ยตรงนี้มันเป็น absolute เราต้องใส่ให้มันด้วย ใช่ปะโอเค เหลืออะไรบ้างนะ dr อ่ะพอได้ตรงนี้ปุ๊บเราเริ่มง่ายแล้วตรงนี้มันเป็น absolute นะ ผมขอก็ แกะ absolute ออกไงก็จะได้ สี่ pi r ยกกำลังสอง แล้วทีนี้ integrate by dr ก็จะได้ เป็น r ยกกำลังสาม ส่วนได้สาม เข้าใจปะ อ่ะนี่คือการพิสูจน์สูตรปริมาตรทรงกลมเนาะอันนี้คือปริมาตร ทรงกลม ก็จะประมาณนี้แหละสำหรับการอินทิเกรตสามขั้นของปริมาตรทรงกลม อ่าเสริมนิดนึงคือ ไอ้มุมฟรีมุมเตต้ามุม dr เนี่ยมันคืออะไร ขั้นแรกเนี่ยเรามองลูกบอลลูกหนึ่งเนี่ย อ่ะ ผม อันนี้คือแผ่น ซี ดี แล้วกัน แผ่น ซี ดี เนี่ย มีมุมซีต้า คือสองพาย ระยะห่างจากจุดศูนย์กลางไปตรงเนี้ยคือ dr นึกออกปะ ไอ้ตรงนี้คือรัศมีไอ้ตรงนี้คือ การหาพื้นที่ของทรงกลมนี้ ทีนี้พอเราได้แผ่น ซี ดี เนี่ยเราจะหาเราจะ อินทิเกรตหาปริมาตรของทรงกลมเนี่ยเราก็ต้อง ยังไง อินทิเกรตเหมือนหมุนแผ่น ซี ดี ไป ไปพายอ่ะไปมุมพายอ่ะนึกออกปะเราก็จะได้ปริมาตรทรงกลมอันนี้ต้องใช้จินตนาการนิดนึงนะ แปลว่า ไอ้ตรงเนี้ยก็คือมุมฟรี นึกภาพออกปะมันคืออยู่ในแนวแกน Z แล้ว ไอ้ตั้งแต่ เนี่ยมุมฟรีก็คือมุมที่อยู่ตรงนี้ ไปจนถึงมันจะมีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงพาย ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ขอจบคลิปเท่านี้เนาะ วันนี้